เราจะเจอกันที่ไหนได้บ้างนะคะ เราจะเจอกันนะคะวันอังคารนี้ก็จะเจอกันได้ที่ศูนย์เลสิกปิยเวชศูนย์เลสิกปิยเวชอยู่ในโรงพยาบาลปิยเวชอยู่ชั้นหกค่ะ โรงพยาบาลปิยเวชอยู่ใกล้ๆ อาร์ ซี เอ นะคะ เราก็จะเจอกันส่วนใหญ่ ในในการที่ไปที่ปิยเวชเราจะนัดกันแต่เช้าเลยค่ะ เก้าโมงเช้า แต่ว่ากว่าจะเจอหมอก็อาจจะเป็น สิบเอ็ดโมงหรือบ่ายโมงขึ้นกับว่าวันนั้นเนี่ยหมอมีเวรที่ไหนในช่วงเช้าหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะเจอกันไว แต่ถ้ามีก็อาจจะเจอกันตอนประมาณบ่ายโมงในขั้นตอนนี้ค่ะคนไข้จะถูกนัดมาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าแล้วล่ะ แล้วก็ทำการตรวจอะไรต่ออะไร เพราะว่าการตรวจมันเยอะ วันพุธเราจะเจอกันที่ Top LASIK Center ค่ะ Top LASIK Center อยู่ตรงแจ้งวัฒนะนะคะ อยู่ใกล้ๆก่อนจะถึงห้าแยกปากเกร็ดค่ะ วันพฤหัสจะอยู่ที่ศูนย์เลสิกพระรามเก้า ศูนย์เลสิกพระรามเก้าอยู่ในโรงพยาบาลพระรามเก้านี่ก็อยู่เต็มวันเลยนะคะ วันศุกร์อยู่ที่ท็อปแจ้งวัฒนะ เสาร์เช้าอยู่ที่ท็อปแจ้งวัฒนะ เสาร์ค่ำดึกจะอยู่ที่ปิยเวชค่ะ อาทิตย์จันทร์ก็มักจะ off นะคะ ก็ทำอย่างอื่นแทนนะคะ นี่ก็เป็น วันเวลาที่เราสามารถพบกันได้ ส่วนใหญ่เวลาที่นัดก็จะล่าออกมานะคะ เพราะว่าต้องตรวจอะไรต่ออะไรให้หมอดูไว้ก่อน และไอ้ที่ว่าตรวจก่อนทำเลสิกนั้นตรวจยังไงตรวจอะไรนะคะ ก็จริงๆแล้วหลักการก็คือเราจะใช้เวลาเนี่ยเกือบสามชั่วโมงนะในการมาตรวจเลสิก ก็ยังต้องมีเวลาต้องเตรียมจะรีบไม่ได้ เวลาเนี่ยมันหมดไปกับการขยายม่านตาแหละ การขยายม่านตาเพื่อที่เราได้ตรวจจอตาให้เห็นว่าจอประสาทตานั้นเนี่ยมีรูฉีกไหมมีเบาหวานไหมขั้วตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นการตรวจละเอียด ถ้าสมมติว่าเราเจอรูฉีกเราอาจจะต้องซ่อมก่อน อาจจะต้องยิงเลเซอร์ก่อน ถ้าเจอเบาหวานขึ้นจอตาก็อาจจะต้องยิงเลเซอร์รักษาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เร็วๆนี้ก็เจอกลุ่มคนที่ทราบว่าตัวเองเนี่ย มีคุณพ่อคุณแม่เป็นต้อหินแต่ตัวเองไม่ทราบ แล้วพอมาตรวจก็มีอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราจะต้องดูก่อนว่าหนึ่งในการตรวจนั้นเนี่ยกระจกตาหนาพอไหม กระจกตามีโรคใดๆที่เป็นข้อห้ามหรือเปล่าในการทำ กระจกตามีความเสี่ยงซึ่งเมื่อทำเลสิกเจียเนื้อกระจกตาออกไปเยอะแล้วเนี่ยจะเกิดความไม่แข็งแรงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาคำตอบอันนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะพิจารณาทำนะคะ ในบางกลุ่มอาจจะมีการดูเรื่องของ monovision เพื่อดูว่าเอ๊ะ จะพึ่งแว่นน้อยได้ไหมในคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้น สาม ชั่วโมงนี้นะคะก็ตั้งแต่เข้าเครื่อง topography คือเครื่องที่ดูความหนาของกระจกตา เครื่องที่ดูรูปร่างของกระจกตาว่าหน้าตาเป็นยังไง มีความเสี่ยงต่อการเกิดไม่แข็งแรงหรือเปล่าแล้วนะคะ ก็ดูเรื่องตาแห้ง ดูความดันตา วัดสายตาทั้งก่อนและหลังขยายม่านตา ขยายม่านตาดูจอตาว่าเป็นยังไง แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกับหมอเลือกไปด้วยกัน แล้วถ้าเราสนใจอยากจะมาเจอกันเล่าทำยังไงดีนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวก่อนนะ คนที่อยากมาเจอกัน การเตรียมตัวก็คือถอดคอนแทคเลนส์ให้ได้นะคะ ถ้าเป็นซอฟต์เลนส์ก็อย่างน้อยสามวัน แต่หมอพบว่ายิ่งเราถอดได้นานน่ะ ยิ่งเป็นผลดีกับคนไข้ หยอดน้ำตาเทียมเพื่อไม่ให้ตาแห้งไว้ด้วยนะคะ จากนั้นก็นัดทำการนัดมาเจอกัน ใจตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบให้มาตรวจไว้ก่อน เพราะบางทีเนี่ยในการมาตรวจไว้ก่อนเนี่ยเราเจอสิ่งที่เราต้องเตรียมเยอะแยะเลย เช่น ตาแห้งต้องไปหยอดน้ำตาเทียมเพิ่ม กระจกตายังไม่แข็งแรงขอดูอีกครั้งหนึ่ง หรือมีผิวกระจกตาที่เป็นรอยอันเนื่องจากตาแห้งมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปรักษาก่อน เพราะฉะนั้นและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเราอ่ะก็จะได้วัดสายตาหลายครั้งทำให้ยิ่งมีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะคะใจนั่นนะเป็นคนที่ชอบแยกวันกัน แต่ก็จะมีบางท่านนั่นแหละที่บางครั้งเนี่ยไม่สะดวกนะคะอยู่ส่วนส่วนใหญ่จะกลุ่มที่อยู่ไกลก็อาจจะต้องเลือกวิธีทำในวันเดียวกัน